ยา โอ้ย เดี๋ยว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของรายการ JinnyRetroGame เฮ้ จ้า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  มาเลยมา นี่นะฮะกระบองสองท่อนนะครับคู่ใจพอดีนะครับวันนี้ตรงกับวัน Chinese Day นะครับหรือวันตรุษจีนนะผมขออนุญาต คอสเป็นเล่งทองนะครับแต่เล่งทองเนี่ยจะต้องผมยาวนะวันนี้ขอปกปิดผมหน่อยผมหาวิกไม่เจอ <laughs> เล่งทองใช้กระบองสองท่อนนะครับรู้ไหมครับว่ามาจากเกมอะไรมาจากเกมเซ็งโงคุมูโซนั่นเองเฮ้เครื่องเพย์2นะครับวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับก็รวยๆเฮงๆนะครับผมตลอดปีและตลอดไปนะครับผมเอาละครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับขนมกันอีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้เป็นขนมที่มีแถมเหรียญ Dragon Ball Z นะครับยี่ห้อโอโตรินะครับโอโตริแถมเหรียญ Power Coin นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเหรียญข้าวโพดอบกรอบโอโตริเป็นยังไงเอาล่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูกล่องก่อนนะครับเด็ดมากๆกล่องนะฮะ มีทั้งหมด4 part เช่นเคยนะครับกับ Dragon Ball Z นะครับ อันนี้เป็นกล่องของ Dragon Ball Z ภาคที่เบจิต้าลงมาบุกโลกนะครับ ตัวนี้ก็คือกล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะครับภายในกล่องก็บรรจุด้วยกันอยู่12ซองด้านในนะครับซึ่งผมยังไม่ได้แกะนะครับลองดูนะครับ สวยมากๆนะครับสวยมากๆสกรีนสวยมากแค่กล่องก็กินขาดแล้วฮะดูฮะ โอ้โห แล้วข้างหลังก็จะเป็นเหรียญนะครับให้ดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างที่บรรจุอยู่ในกล่องแล้วก็มีเครื่องหมาย question mark ก็คือเหรียญแรนั่นเองนะครับน่าสนใจมากๆน่าสนใจมากๆเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมา unbox กันทีละกล่องแต่ว่าตอนนี้ผมขอรีวิวหน้ากล่องก่อนเอาให้ครบเลยอ่ะอันนี้กล่องของภาคเบจิต้านะครับลาดิสบุกโลกนะครับต่อไปภาคดาวดาแม็ก vs ฟิสเตอร์นะครับตอนที่ฟิสเตอร์นั้นไปบุกดาวดาแม็กเพื่อที่จะชิงดราก้อนบอลนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาคที่สนุกมากๆนี่นะฮะหน่วยรบกินิวนะครับด้านนี้ก็จะเป็น โงกุลนะครับกำลังรวบรวมพลังเพื่อที่เรียกบอลเกงกิมานะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็น part เหรียญอีกเช่นเคยนะครับโอเคผ่านต่อไปเป็นภาคเซลเซลก็เป็นมนุษย์ดัดแปลงของดรเกโลนะครับก็ก่อกำเนิดโกฮังนะครับทรังนะครับมาจากอนาคตนะครับเพื่อที่จะมาแก้ไขอดีตนั่นเองเอาละกล่องเราเจอกันไป3แบบแล้วนะครับต่อไปเป็นแบบสุดท้ายนะครับที่ออกมาใน product ชุดนี้นะครับจอมานบูพ่อมดบาบิดี้นะครับค่อนข้างสวยนะครับเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้น3นะครับนี่ฮะกล่องก็ถือว่าสกรีนสวยมากแค่กล่องก็น่าสะสมแล้วนะครับลองรับชมดูนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา unbox กันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมา unbox กันดูเลย นี่ อันแรกนะครับเป็นดราก้อนบอลชุดเบจิต้าลาดิสนะครับแล้วก็แนปป้าบุกโลกนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ unbox กันเลย ข้างในนะครับจะมีขนมอยู่ด้วยกันทั้งหมด 12 ห่อนะครับในแพ็คนะครับผมก็เป็นแพ็คที่แถมเหรียญเหล็ก Dragonball Z มีให้เลือกสะสมถึง 160 แบบด้วยกัน รูปขนมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะฮะ ขนม น่าทานจริงนะครับน่าทานจริง เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับ ยี่ห้อโอโตรินะครับของบริษัท SPR Food Industry นะฮะเดี๋ยวขอลอกตัว สติกเกอร์ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนิดหนึ่ง เดี๋ยวขอลอกตัว เหรียญออกมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เหรียญที่ว่านี้ปึ๊บ เหรียญที่ได้มาจะอยู่ในซอง ซึ่งซองจะแพ็คค่อนข้างมิดชิดเลย สีน้ำเงินและไม่สามารถดูได้ว่าข้างในนั้นเป็นเหรียญแบบไหน เดี๋ยวผมจะออกมาให้ชมนิดหนึ่ง มาแล้วเหรียญนี้ครับ แบบนี้นะฮะเป็นเหรียญแบบนี้ ก็เป็นเหรียญที่มีพลังนะครับ สามารถเอามาเล่นแข่งพลังกับเพื่อนได้นะครับ เหมือนยุค 90 ของเราเลยนะครับ อันนี้สามารถที่จะนำมาดีดชนกัน หรือว่าดีดอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะดีดด้วยปากกาก็ได้ ซึ่งการชนกันของเหรียญนั้นนะครับ ก็อาจจะมีการสั่นขึ้นมานะครับ ว่าเวลาอยู่บนโต๊ะเนี่ย ถ้าดีดชนอีกฝั่งหนึ่งให้ตกลงไปนะฮะ ก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองอันนี้ผมได้เบจิต้ามา ถือว่าสกรีนสวยมากนะครับ สกรีนสวยมาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูเหรียญตัวอย่างจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะ มีเหรียญทั่วไป แล้วก็มีเหรียญ rare นะครับ ซึ่งเหรียญ rare เนี่ยก็เรียกว่า Secret Coin ซึ่งมีเป็นแบบ Gold กับแบบ Silver เอามาให้ชมกันดูก่อนว่าสีทองเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ สีทองเป็นแบบนี้นะครับผม สีทองนะครับ อันนี้เป็นสีทอง สีทอง แล้วก็สีเงินนะครับ แบบนี้คือสีเงิน มีทองกับเงิน แล้วก็มีแบบปกตินะครับ แบบนี้ นี่ แบบนี้เป็นแบบปกตินะครับนี่ให้เลือกสะสมถึง 160 แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางไว้นะครับ ผมจะขึ้นตารางไว้ ตัวนี้นะครับ นี่มีให้เพื่อนๆได้สะสมเป็นตาราง เดี๋ยวผมขึ้นให้ชัดๆอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นให้ชัดๆเลย ก็จะมีด้วยกัน 160 แบบ ก็จะมี part ที่เป็นเครื่องหมาย question mark นะครับ เป็นของ rare ที่เราต้องตามหานั่นเอง question mark ที่ดูตอนนี้นะฮะ มีด้วยกันทั้งหมด 14 เหรียญ 14 เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ทางผู้ผลิตไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นลายอะไรนะฮะ แต่ผมเชื่อว่า rare แน่นอน และก็น่าสะสมมากๆนะครับ เอาล่ะ หลังจากเราดู part นี้ไปแล้วนะครับ มาดูขนมของโอโตรินะครับ อันนี้เป็นรสชาติข้าวโพดกรอบโอโตริป๊อปคาราเมล เดี๋ยวลองกันดูเลยรสคาราเมลเป็นยังไงนะครับ อร่อย รสชาติใกล้เคียงกับ part ของสมุดสะสมสติกเกอร์นะครับ ตัวรสคาราเมลต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมมาดู unbox ตัวนี้กันบ้างนะครับ เป็นภาคของฟรีเซอร์ มาแกะกันดูเลยฟรีเซอร์ปุ๊บ ได้มาเหมือนกันอยู่ในแพ็คนะครับ วันนี้แกะทุกแพ็คนะครับผม เอาละมาลุ้นกันว่าได้เหรียญของอะไรนะครับ ป้าบ อ้าวได้เป็นนี่ครับ เป็นโกฮังตอนเด็กนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ราดิสบุกมาโลกนะครับ เพื่อที่จะชิงตัวนะครับ ขนมเนื้อเหมือนกันนะครับ ขนมเนื้อเหมือนกัน เดี๋ยวขอดูภาคเซล unbox เซลครับ ป้าบเข้าให้ เอาละฮะ นี่เป็นรสชาติซีฟู้ดย่างสาหร่ายอันนี้เป็นรสซีฟู้ดย่างสาหร่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรสชาติว่าเป็นอย่างไร ซึ่งเป็น part เซลนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง แกะเหรียญดูก่อนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ต้องลองแกะเหรียญครับไม่ได้ เหรียญนี่เผื่อจะได้แบบ rare ๆนะฮะ มาได้ไร นี่ครับ เฮ้ย ซูเปอร์ไซย่าร่าง3นะครับผม สวยเลยผมยาวนะครับ แม่สุดยอดจริงนะครับ สุดยอดจริง โอเค ก็มีให้มากมายให้สะสมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ชิมขนมนิดนึง เป็นซีฟู้ดย่างสาหร่าย ต้องลองชิมกันหน่อยแล้ว เฮ้ย เป็นโอเดงย่าจิ๋ว เดี๋ยว เฮ้ย เหมือนโอเดงย่าเลยว่ะ เป็นรสโอเดงย่านะครับ รสชาติเหมือนโอเดงย่ามากๆ ก็คือมีสาหร่ายนะครับ แต่ว่าชิ้นเนี่ยจะค่อนข้างเล็กนะครับนะลองดูนะครับ ชิ้นประมาณนี้นะครับ ชิ้นประมาณนี้ เล็กๆเลย อร่อยมากๆ ก็มีเนื้อขนม2แบบให้เลือกนะครับ เอาล่ะ เราก็มาแกะตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นภาคของจอมมารบู เอาจริงๆผมว่าซื้อนะครับ แกะเก็บเฉพาะกล่องสวยมากๆนะครับ น่าสะสมจริงนะฮะ น่าสะสมจริง รวมถึงเหรียญด้วยนะครับ ทั้ง 160 แบบสะสมให้ครบนะครับ มีแลด้วยนะครับผม น่าสะสมจริง เอาล่ะ มาดูกันนะครับ อันนี้ผมจะได้เหรียญอะไร มาดูกัน แกะดูเลยนะครับ แกะดูเลย มาบ อ้าวได้เป็นครั้งตอนที่มาเยือนบนโลกนะฮะก็คือ ได้เหรียญอันนี้นี่เองนะครับ ครั้ง โอเค สวยมากๆนะครับเหรียญนี่คือทำออกมาถือว่าแจ่มเลยอ่ะน่าเล่นมากๆโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมกันนะครับว่าเหรียญอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
เรื่องราวบนเหรียญเหล็กจะเป็นภาพที่เล่าเรื่องราวของดราก้อนบอล Z ตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องที่ชาวไซย่าลุกรานดาวโลกไล่ไปจนถึงการต่อสู้อันดุเดือดของกองทัพฟรีเซอร์จอมโหดและการต่อสู้กับเรามนุษย์ดัดแปลงและวายร้ายในตำนานอย่างเซล และจอมมารร้ายผู้น่ารักและน่าเกรงขามอย่างจอมมารบู เรียกได้ว่าบันทึกภาพแห่งความทรงจำของเราเกี่ยวกับดราก้อนบอล Z ไว้ครบตั้งแต่ต้นจนจบในเหรียญชุดนี้เลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นบนเหรียญยังมีค่าพลังตัวละครซึ่งสามารถนำมาประยุกต์เล่นกันได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแข่งประลองพลัง หรือดีดเหรียญประลองกันด้วยปลายปากกาหรือนิ้วมือ ว่าใครจะตกเวทีก่อนกันก็เป็นอันว่าสนุกสนานย้อนวัยอย่าบอกใคร พร้อมวางขายและดึงความทรงจำในวัยเด็กของคุณกลับมาอีกครั้งในเดือนกุมภานี้ ในราคาเพียงซองละ 5 บาท บรรจุแบบแพ็คโหลลงในกล่องลายดราก้อนบอล Z ที่มีให้เลือกสะสมถึง 4 แบบด้วยกัน หาซื้อได้ที่แมคโคร ร้านค้าส่ง ร้านยี่ปั๊วขนม และร้านค้าปลีกทั่วไป
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ เหรียญพลังนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมว่า ค่อนข้างจะสวยงามมากๆน่าสะสมจริงเอาไว้ให้พิจารณากันนะครับเป็นที่สนุกสนานสำหรับสายสะสมแน่นอนผมบอกเลยว่าสายสะสมเนี่ยสะสมกันมันแน่ๆนะฮะสินค้าจะจำหน่ายนะครับช่วงเดือนกุมภานี้นะฮะยังไงคลิปนี้ออกไปก็หวังว่าจะเป็น guideline ให้เราสะสมนะครับรู้คร่าวๆก่อนว่าภายในกล่องนั้นมีอะไรบ้างและได้อะไรไปบ้างนะครับยังไงถูกใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมจะมีขนมอีกมากมายทั้งปัจจุบันและในอดีตนะครับผมบอกเลยว่าปีนี้ในอดีตผมเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับเป็นขนมในวันวานที่เรานั้นเคยกินกันมาก่อนทั้งนั้นเลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทางช่อง JinnyRetroGame TV ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ จ้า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  จ้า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 